เหล้าเถื่อนตอนนี้ที่กำลังระบาดเนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่ได้มีเพียงแค่ 18 พิกัดที่ได้มีการรายงานไป มันยังมีการเพิ่มเติมในการกระจายไปอีก 5 พิกัดด้วยกัน วันนี้ค่ะนายกรองตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์นะคะผู้ช่วยรักษาการรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับนายแพทย์ไพโรจน์สุรัตวนิชรองอธิบดีกรมการแพทย์ และก็เจ้าหน้าที่กทมกรมควบคุมโรคลงพื้นที่นะคะไปที่ชุมชนร่มทิพย์ตรงนี้เนี่ยมีผู้ป่วยจากการกินเหล้าเถื่อนประมาณ 5-6 ราย แล้วก็จากการสอบถามเนี่ยมีอยู่ 1 รายนะคะที่กำลังต้องรอดูอาการสืบเนื่องมาจากว่าตัวเองเนี่ยมีการซื้อเหล้าเถื่อนจากซุ้มยาดองที่มีเพียงซุ้มเดียวในหมู่บ้าน แล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ยคุณหมอก็นัดในการเช็คในเรื่องของ follow up ว่าตอนนี้อาการเป็นอย่างไรบ้างในวันที่ 4 กันยายน แต่ว่านายกรองตรีธนกฤษเนี่ยบอกแบบนี้ค่ะ ว่าในส่วนของการรักษาพยาบาลในเครือกระทรวงสาธารณสุขจะรับผิดชอบในส่วนนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด อยากฝากบอกประชาชนว่าณตอนนี้อยากที่จะให้หยุดบริโภคเหล้าเถื่อนก่อน เพราะไม่รู้ว่าเหล้ายาดองหรือว่าเหล้าเถื่อนนี้มาจากที่ไหนอย่างไรแล้วฤทธิ์มันอันตรายมากค่ะ
จากนั้นวันที่ 12ยังไม่กินไปใช่ไหม
ยังแค่12 13แค่
เราได้สืบหามาแล้วว่าไอ้ที่โหลยาดองทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ย มันคือแอลกอฮอล์เหมือนกันหมดเลย ไม่ได้มีของใครเลยที่ มีความแตกต่างในเรื่องนี้ แต่เป็นแต่เพียงว่าเอาสมุนไพรเอาไปใส่ให้เกิดความเชื่อว่ากินแล้วจะคลายเส้น กินแล้วจะทำให้บำรุงกำลัง กินแล้วจะทำให้กระปรี้กระเปร่า ซึ่งความเป็นจริงไม่ใช่หรอกครับ ร่างกายเราเมื่อรับเหล้ารับอะไรเข้าไปแล้วเนี่ยมันไปกดประสาท มันไปทำให้สมองไม่รู้สึกว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันดี มันก็เลยเป็นความเชื่อครับว่ากินพวกนี้แล้วทำให้มีพละกำลังแข็งแรง ร่างกายผ่อนคลาย นี่คือสิ่งที่มันเป็นเรื่องของการหลอกลวงทั้งสิ้น ก็เลยอยากประชาสัมพันธ์ว่าไม่ควรจะให้เกิดขึ้นนี่คือเรื่องที่ผมอยากเรียนต่อ อันต่อมาคือณขณะนี้อยากเตือนภัยเลยว่า หยุดเรื่องยาดอง เลยในช่วงนี้ หรือถ้าหยุดได้ตลอดกาลไป ก็หยุดไปจะดีกว่าครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันนี้ยาดองของ ไอ้สองคนนี้เนี่ยไอเอสไออาร์เนี่ย มันไปที่ไหนบ้าง นะครับ มันอยู่ระหว่างการขยายผล ผมเกรงว่าถ้าเราไม่ประชาสัมพันธ์บอกกัน มันจะเกิดการสูญเสียที่
เติมนะคะข้อมูลจากการตรวจรักษาตอนนี้มีเพียงแค่คนไทยเท่านั้นนะคะแต่ว่าก็ย้ำว่าถ้าเกิดว่ามีชาวต่างชาติชาวต่างด้าวถ้าเกิดมีอาการเนี่ยยืนยันว่าให้มาตรวจอาการได้ทันทีนะคะแล้วก็สามารถยื่นขอสิทธิ์เข้าการรักษาได้ติดต่อได้ที่ 025482300 นั่นเองค่ะ